กราบสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับสำหรับคลิปนี้ ก็อยู่กับตั๋นอรรถพลคือเก่าครับ <laughs> จักเที่ยวอย่างเพื่อช่องตั๋นอรรถพลก็ต้องอยู่กับตั๋นอรรถพลนะครับ ตอนนี้พี่ฮอดีไปถ่ายคลิปอยู่นะครับ ผมถ่ายคลิปแล้วคลิปหนึ่งนะครับพาไปชมเอ่อชมวัดบันโดดเนาะบรรยากาศในวัดบันโดดงานมื้อนี้ละแล้วก็ขึ้นมารถแล้วกำลังสีนอน ก็เลย คิดพ้อนะครับ เพราะว่ามันเคยมี อยากมาแชร์อยากมาเล่าซื่อๆดอกก็ต่อไปก็สิมีอ่าสิมีไอเดียการเฮ็ดคลิปนั่งทอล์กสู่พี่น้องฟังนะครับคิดอยากเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับพอได้เว้านัวหูม่วนนะครับ ก่อนสินอนซั่นดอกว่านะครับคืนนี้ก็อยู่ที่วัดบ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับคืนนี้ครับมื้ออื่นก็พ้อกันอยู่ศรีเมืองใหม่กลับไปทางอุบลบุญละ หลังจากที่เราเดินทางมาจากอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับที่มาเว้าอ่าเป็นเกินว่ากิจวัตรประจำวันบุ้ยศรีสะเกษออก กิจวัตรประจำวันของตั๋นอรรถพลเองครับ ตอนม หกว่า ไปเรียนจั่งใดแล้วก็อยู่จั่งใดเป็นจั่งใดตอนม หกนะครับ เอาตอนม สี่ก่อนตอนม สี่ ม สี่ผมนั่งรถตู้นะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ห่างจากตัวโรงเรียน ประมาณสามสิบโลครับ พอโรงเรียนอยู่ในเมืองโรงเรียนสตรีศรีสะเกษบ้านผมก็อยู่บ้านละเอนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้มาแล้วบ่ครับก็ห่างจากตัว
เนี่ยห่างจากตัวมันวะ
โรงเรียน <laughs> ประมาณสามสิบโล ตอนม สี่ก็นั่งรถตู้มาบัดนี้ก็ม ห้ามาก็เอามอไซค์เอามอไซค์ไปโรงเรียนอันนี้พอมาม หกตอนมม สี่ม ห้านี่ยังบ่ได้เป็นนักกีฬาครับ เป็นแค่นักร้องในวงโปงลางสมาชิกในวงโปงลางของโรงเรียน
ขออนุญาตครับ
ยังบ่ได้เป็นอ่านักกีฬาว่าซั่นต่อไป แต่ก็ไปซ้อมไปเล่นนำเขาอยู่เดะนะครับ จนม หกได้ตัดสินใจว่าปีสุดท้ายแล้วอยากลงแข่งนำเขานะครับ ก็เลยเข้าร่วมทีมกีฬาเซปักตะกร้อโรงเรียนสตรีศรีสะเกษนะครับ ก็เลยมีสองหน้าที่หลักๆเลยตอนม หกสามไหมเรียนนำเรียนพอเรียนแล้วแล้วตอนกลางเว็นเราเรียนเลิกเรียนมาตั้งแต่บ่ายสามเลิกเรียนบ่ายสามครึ่งบ่ายสามครึ่งฮอดห้าโมงกว่าๆนี่ก็คือเราสิซ้อมซ้อมดนตรีครับซ้อมวงโปงลางนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากห้าโมงไปเราสิเปลี่ยนชุดนะครับไปแล่นเพื่อเตรียมซ้อมกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ ก็ซ้อมตั้งแต่หลังจากห้าโมงจนฮอดประมาณสองทุ่มครับพี่น้อง สองทุ่มบัดนี้แล้วก็ขับรถกลับบ้านกับมอไซค์ครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณสามสิบโลที่คือที่ผมบอกก็ฮอดบ้านก็ประมาณพู้นละ คันดัง ประมาณสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มนะครับ ตอนนั้นพอฮอดบ้านย่าเพิ่นก็ปิดไฟเข้านอนแล้วเป็นจั่งซี้ซุมื้อเพิ่นก็นอนท่าเราไปฮอดบ้านเราก็เอิ้นก็ฮอดบ้านก็เฮ็ดหยังอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวกินข้าวมื้อใดมีมีงานมีการบ้านเราก็ไปเฮ็ดนั่งเฮ็ดก่อนบางมื้อก็ฮอดพู้นล่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งจั่งซี้ครับเราก็นั่งเฮ็ดตื่นเช้าตื่นตีห้านะครับออกจากบ้านเฮ็ดหยังแล้วกินข้าวแล้วบางมื้อส่วนมากสิบ่ได้กินข้าวดอกเพราะผมออกเช้าไปโรงเรียนก็หกโมงครึ่งเจ็ดโมงซี้อย่างสวยนะครับก็วนเวียนจั่งซี้ครับวนเวียนซุมื้อซุมื้อนอกจากมื้อใดมีงานวงโปงลางมีงานวงดนตรีวงโปงลางโรงเรียนมีงานก็สิได้ไปเก็บเสื้อผ้าไปนอนอยู่โรงเรียนไปซ้อมก่อนนะครับไปนอนอยู่แล้วก็ซ้อมโดยเฉพาะตอนแข่งตอนแข่งนี่สิได้นอนโรงเรียนยาวแหน่ครับก็อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับซ้อมซ้อมตั้งแต่เลิกเรียนพู้นล่ะเลิกเรียนแล้วก็ยาวแฮ่งแต่ใกล้ใกล้สิแข่งนี่เป็นสัปดาห์ที่ซ้อมหนักหนักแน่นะครับบางมื้อก็ฮอดตีสองตีสามจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อแล้วก็ช่วงสิแข่งตะกร้อนะครับช่วงช่วงใกล้แข่งกีฬาก็สิมีเลตจากสองทุ่มเป็นสามทุ่มแหน่มื้อนั้นผมก็สิกลับมื้อใดมีซ้อมหนักก็สิกลับดึกแหน่นะครับขับมอไซค์กลับบ้านซุมื้อซุมื้อสามสิบโลทางกลับบ้านก็ตอนแรกก็ย้านอยู่ <laughs> กลับแรกแรกเนาะบ่บ่ค่อยได้ขับมอไซค์ทางไกลพอขับไปซุมื้อมันก็ชินนะครับช่วงช่วงหน้าร้อนหน้าฝนนี่บ่เอ๊ยหน้าร้อนหน้าหนาวนี่บ่ปานใดครับแต่หน้าฝนนี่ติมื้อใดมื้อใดหลงเอาเสื้อกันฝนไปนำหรือว่าเสื้อกันฝนขาดนี่โอ้โฮ ต้องหาหม้องจอดครับ ปั๊ม บ่ปั๊มก็ศาลาริมทาง บางมื้อฮอดบ้าน บ่ได้ฮอดบ้านดึกญ้อนอิหยังเดะ ญ้อนท่าฝนเซาครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ชีวิตตอน ม.ปลายครับ มันก็ม่วนเดะ เป็นรสชาติชีวิตอีก รสชาติหนึ่งประสบการณ์มันหาบ่ได้ เพราะผู้ลางคนเขาก็บ่อยากเฮ็ดคือผม <laughs> คือว่าเนาะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็มาเว้าสู่ฟัง เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเปิดประสบการณ์ เพราะพี่น้องเพิ่นก็อยากฟัง จักบุ แต่ว่าก็อยากเล่าสู่ฟังซื่อๆดอกหวา พอได้เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องก่อนนอนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็สิขออนุญาตพักผ่อนเลยเด้อครับคืนนี้มาพ้อกันครับอยู่ที่วัดบ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้ออื่นพ้อกันเด้อครับ อยู่ทางพู้นละอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ แล้วจากศรีเมืองใหม่เราก็สิพักมื้อหนึ่งเพื่อสิเดินทาง ไปทำการแสดงที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำกันแล้วกันครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมาลัยออนไลน์เมื่อคืนนะครับ ของแม่เอ็มยุโรปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ที่เอ็นดูลูกไส้และคอย support ขอบพระคุณทีมงานบ้านฮักตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล Official สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พักผ่อนก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย